คู่
พี่หนูอุ้มไปได้ไหมครับ
ถ้าผมอุ้มคุณเนี่ย
ครับ
ผมจะเดินจะโดนคุณเฟิร์สเขามาตบหรือเปล่า
เฟิร์สไม่หึงหรอกครับ
ผมถามจริงเลยสรุป ผมถามจริงๆเลยอันนี้จากใจเลยคุณโท
ครับ
เฟิร์สกับโทจริงๆเป็นแฟนกันใช่ไหมในชีวิตจริงอะ
ป้าทุกคนก็ชอบคิดมากหาว่าโทรเป็นแฟนกับเฟิร์ส
อ้าว เออ
เอาแบบเอาแบบจริงๆเอาแบบไม่เขินอะ
ครับจริงๆจริงๆแล้วโทรกับเฟิร์สเป็นพี่น้องที่แค่รักกันมากแค่นั้นเองครับ
คือจริงๆคุยกันอยู่ปะ ครับ
อืม
แต่ว่าคืนก่อนที่คืนก่อนที่มาทำเพลงแล้วก็
ว้าว ครับ
แล้วก็อยู่ห้องเดียวกันนี้
อืม
แล้วทำไมต้อง request อยู่ด้วยกันสองคนด้วยอะครับ
ก็อยากเล่น อาร์ โอ วี ด้วยกันสองคนไม่อยากให้ คือใช้สมาธิ
อ๋ออ๋อก็คือปกติชอบเล่นเกมด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่พากันลงแรงอะไรอย่างเงี้ยเก็บดาว
พี่เตผมไม่เข้าใจวันนั้นคือเราทำเพลงเราก็ทำด้วยกัน
อ่า
อืม
แล้วทำไมก็นอนด้วยกันข้างนอกก็ได้
ก็ไม่อยากนอนกับพี่นุ